คือพรรคเนี้ยเป็นพรรคเดียวในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับ ที่นายกถูกปลดทุกคนที่เข้าดำรงตำแหน่ง มีนายกแล้วหกคนถูกปลดทั้งหกคน ไม่น่าเชื่อ แต่เป็นไปได้อะพรรคอื่นไม่โดนนะครับ โดนแต่พรรคนี้ครับแต่ที่ยังไม่ล้มลงเนี่ยเพราะว่าประชาชนยังเชื่อมั่นประชาชนยังให้กำลังใจ ขนาดสมัครสุนทรเวชพี่น้องจำได้ไหมครับ เป็นนายกอยู่ดีๆ ถูกปลดคาเก้าอี้ ด้วยข้อหาอะไรครับ ข้อหาอุกฉกรรจ์อย่างยิ่ง ผัดข้าวออกโทรทัศน์เขาปลดนะเหตุที่เขาล้มทักษิณล้มสมัครล้มสมชายล้มยิ่งลักษณ์ล้มเศรษฐาล้มแพทองธาร มันเรื่องเดียวกันครับ คือเรื่องว่าเขาต้องการให้พรรคการเมืองฝ่ายเขาเนี่ยชนะเลือกตั้งในระบบรัฐสภา เขาไม่ได้อยากปฏิวัตินะครับ เพราะปฏิวัติแล้วเข้าเนื้อขาดทุนนะแต่เขาอยากได้แบบนั้น เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คู่แข่งสำคัญคือเพื่อไทยอ่อนแอลง นายกทุกคนเลยโดนทุกคนไงครับ ถูกยุบพรรคแล้วสองหน ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคการเมืองร่วม สองร้อย คน นี่โดนมาครับ